ตอนนั้นนะครับทำงานเข้ากะเลิกงานประมาณช่วงนั้น5 ทุ่มครับกลับบ้านขับรถขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็จะถึงบ้านแล้วครับรถเก๋งสีขาวตามหลังมาเปิดไฟแล้วก็บีบแตรครับตกใจก็เลยหักมอเตอร์ไซค์ก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งก็คือนิ้วมันขาดเพราะไปกระแทกกับท้ายรถเก๋งนะครับ
ทานอาหารแล้วมันมีอาการ ปวดทั้งอาจงอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจนกระทั่งไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลยโทรรถเรียนโรงพยาบาลมารับมันหมดสภาพแล้วปรากฏมาถึงโรงพยาบาลก็มีอาการเจ็บที่ศีรษะทานพาราก็ไม่หายไงคุณหมอก็เลยเข้าซีซีสแกนพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณหมอก็เลยเอาใบมาให้ดูว่าเนี่ยมันมีเลือดออกในสมองแล้วก็ไปทับเส้นประสาทตาแล้วก็มีก้อนเนื้อเล็กๆอยู่ด้วย
ท้อครับตกใจด้วยส่วนหนึ่งไม่เคยคิดนะครับว่ามันจะเกิดกับเรานะครับตอนนั้นก็รู้สึกตกใจแล้วก็หดหู่เสียใจครับจากคนที่เคยมี10 นิ้วใช่ไหมครับอยู่เหลือ9 นิ้วทำให้การหยิบจับต่างๆมันเหมือนแบบมันไม่เต็มร้อยครับมันเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ต้องแปลกใจว่าปวดหัวแบบไหนไมเกรนก็ไม่ใช่ทำกินยาอะไรก็ไม่หายไง
ของคนไข้มาด้วยอาการปวดหัวเฉียบพลันนะครับผมแล้วก็มาซักประวัติเพิ่มเติมทีหลังเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมีปัญหาทางด้านสายตามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่คิดว่าเป็นสายตามีปัญหาจากอายุที่มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าอาการที่นำมาเนี่ยมาด้วยปวดหัวเฉียบพลันก็ได้ทำ CT สแกนไปก็พบว่ามีก้อนอยู่ที่ต่อมใต้สมองแล้วก็ได้ทำการยืนยัน ว่าตัวก้อนเนี่ย เป็นก้อนชนิดไหนหรืออะไรต่างๆเนี่ยจาก MRI ก็ได้ให้ข้อมูลที่มากขึ้นว่าอาการปวดหัวเฉียบพลันที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากภาวะที่เลือดออกภายในตัวของเนื้องอกเอง เนื้องอกเนี่ยจะรักษาด้วยการผ่าตัดเป็นหลักเป็นการผ่าตัดแบบไร้แผลนะครับก็คือเราส่องกล้องเล็กๆนะครับประมาณขนาด 8 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับส่องเข้าไปทางรูจมูกของเราครับเข้าไปยังตำแหน่งของเนื้องอกที่อยู่ฐานสมอง แล้วก็เอาตัวเนื้องอกออกมาได้จากช่องทางนั้น โดยที่ไม่มีแผลเป็นเลยเคสนี้ก็สามารถทำได้แล้วก็ผลลัพธ์ก็ค่อนข้างดี
หลังจากเกิดเหตุทางมูลนิธินะครับก็พาตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแรกพยาบาลทางคุณหมอเขาบอกว่าต้องตัดนิ้วอย่างเดียวคือรักษาไม่ได้ก็เลยขอย้ายจากโรงพยาบาลแรกมาโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์มาถึงก็เข้าห้องฉุกเฉินเขาก็ดูแผลรักษาค่อนข้างยากแต่หมอบอกว่ามันมีวิธีนะคุณหมอก็เหมือนกับว่าถ่ายรูป ส่งไปให้อาจารย์อีกคนหนึ่งดูอาจารย์ประกิตบอกว่ารักษาได้เคสนี้แกก็เลยขับรถมาเลยทั้งที่แกออกเวรไปนานแล้วครับผ่าตัดตั้งแต่ตอนตี 3จนถึง 10 โมงเช้าครับผ่าตัดก็จะตัดต่อเส้นปลายประสาทตัดต่อเอ็นหลังจากนั้นพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บเข้าตู้เขาเรียกตู้ออกซิเจนนะครับเพื่อที่จะให้แผลมันสมานเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตอนที่หายตอนที่นิ้วใช้การได้ใช่ไหมครับผมรู้สึกดีใจมากโล่งเหมือนมีอะไรแบบยกออกจากอกไปเลยครับแบบมันโล่งจริงมันรู้สึกดีใจครับ
มันหายปวดนะแล้วตาก็จากที่เคยต้องใส่แว่น300-400อ่ะตอนนี้ลดไปเหลือแว่นระดับ100กว่าๆมองได้อ่ะหลังจากมาวันหนึ่งกลับบ้านเนี่ยนอนก็สามารถเดินออกกำลังกายได้โอ้ดีมากๆเลยนะมันปลดปล่อยอย่างมากเลย
จริงๆความสุขของหมออย่างหนึ่งครับคือผลลัพธ์ของการรักษาที่ดีคือเข้ามาด้วยเรื่องปวดหัวแต่เราไม่ได้แก้เฉพาะเรื่องปัญหาของการปวดหัวให้เขาเขากลับมามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตได้มากกว่าเดิม แล้วก็คือเกินความคาดหมายที่เขาได้ครับก็คือเหมือนกับเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีรอยยิ้มมากขึ้นครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับอาจารย์แกโหมีฝีมือจริงรู้สึกประทับใจครับและแกก็เป็นกันเองมากครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยช่วยเหลือผมถ้าเกิดว่าจะมีเจ็บป่วยอะไรก็ผมว่ามาที่เนี่ยน่าจะเหมาะครับ
ก็โรงพยาบาลเนี้ยพูดตรงๆว่าเป็นโรงพยาบาลที่ก็โอเคให้การบริการพนักงานดีมากบริการดีมากคือบริการดีทุกอย่างโอเคยอมรับตรงนี้นะจุดนี้นะทุกอย่างเลยเอาง่ายๆเลย